ก็ทุกคนรายได้ตรงนี้ก็เริ่มจากหลักร้อยแบบที่ทุกคนจ่ายกันนั่นแหละครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Myqch กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดถึงลงทุน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทกำไร สามแสนเก้าหมื่น จากแอป Youpik นั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องมาเล่าให้ฟังก่อนว่าผมเนี่ยเข้ามารู้จักแอป Youpik ได้ยังไง เพราะว่าพี่ๆน้องๆทุกคนก็คงจะสงสัยว่า เฮ้ย มึงเป็นอะไรกับ Youpik หรือเปล่าเนี่ย Youpik จ้างมึงมาหรือเปล่า ผมก็จะบอกตรงนี้นะครับ Youpik ไม่เคยจ่ายผมแม้แต่บาทเดียวในการโปรโมทนะในการโปรโมทไม่เคยจ่ายในการเอ้ย น้องลงคลิปให้พี่หน่อยไม่เคยจ่ายครับ ผมลงด้วยตัวผมเอง และผมไปเจอ Youpik ได้ยังไง คลิปนี้อาจจะมีคำพูดที่ไม่สุภาพนะครับ เพราะเวลาผมเล่าแล้ว ผมก็เห็นคุณผู้ชมทุกคนเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องเป็นเหมือนญาติผมเนาะเราก็ต้องพูดด้วยความจริงใจ อันนี้ผมพูดจริง ๆ นะครับ แล้วพอผมพูดด้วยอารมณ์เนี่ยมันอาจจะมีคำพูดที่ไม่พอก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคือตอนที่ผมไปเจอแอป Youpik ครั้งแรกเนี่ยผมไปเจอผ่านแอป TikTok ครับแอป TikTok เนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นก็จะหน้าตาแบบนี้ ก็คือเราจะเลื่อนฟีดไปเรื่อยๆ แล้วผมไปเจอพี่กิ๊กกิ๊กนะครับ เป็นเน็ตไอดอลใน TikTok หรือว่าเรียกว่า TikToker คือผู้ติดตาม
อันดับสองอันดับสามของประเทศไทยเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเหมือนเขายิง ad ไว้เกี่ยวกับโฆษณาพัดลมตัวหนึ่งนะแล้วพอผมเลื่อนเข้าไปดูเฮ้ยพัดลมตัวเนี้ยมันน่าซื้อแล้วเขาให้ปัดซ้ายใช่ไหมพอปัดซ้ายปุ๊บเนี่ยมันเป็นแอป Youpik ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นผมเคยได้ยินว่ามันมีแอปแอปหนึ่งอะครับที่เราสามารถซื้อแล้วได้เงินคืนแล้วเวลาเราแชร์ของอะนะคะของคือผมอะเคยได้ยิน keyword เนี้ยมาก่อนเห็น Youpik แล้วแล้วผมมาไม่รู้ว่าเป็นแอปอะไรเออแล้วพอผมไปเจอ Youpik แล้ว Youpik เนี่ยคอนเซ็ปต์หน้าแอปเนี่ยแม่งชัดมาก <laughs> อะไรสักอย่างอะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าซื้อแล้วได้เงินคืนแชร์แล้วมีเงินใช้สักอย่างเนี่ยคอนเซ็ปต์แอปของเขาในตอนนั้นนะครับผมว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นแอปนี้วะผมก็เลยลองโหลดมา
พอผมโหลดมาปุ๊บเนี่ยผมก็ศึกษาเหมือนคุณผู้ชมเลย ผมก็เข้าไปในดูในแอป พอเห็นหน้าตาแอปครั้งครั้งแรกเลยนะ แม่งโคตรเหมือน Lazada เลย ตอนแรกกูว่าเออกูว่านึกว่ากูคิด
คนเดียวเว้ยว่าหน้าตาเหมือน Lazada ผมก็เลยเอาให้น้องผมดูไอ้เหี้ยน้องผมบอกว่าแม่งเหมือนมากผมก็เลยสืบไปสืบมาครับจนรู้ว่าเออ Youpik เนี่ยเป็นเครือเดียวกันกับ Lazada ก็ว่าแล้วแม่งหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้โหเป๊ะขนาดแบบก๊อปปี้วางอะ
แล้วผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วผมไปเจอคำว่า Youpiker อ่ะผมก็เริ่มสงสัยแล้วไอ้ Youpiker เนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมเวลาเราเข้าไปดูสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยมันถึงแบบเฮ้ยเชียร์ให้เราเป็น Youpiker จังเลยเออ Youpiker มันคืออะไรแล้วมันได้อะไรอ่ะผมก็เข้าไปอ่านนะครับอ่าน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 ปุ๊บผมก็ได้สรุปมาว่าการที่เราได้เป็น Youpiker เนี่ยเราก็จะซื้อแล้วได้เงินคืนเหมือน ShopBack แล้วก็แชร์แล้วเราจะได้ค่าคอมโอเคไหม
คือพอผมอ่านแล้วพักเอออ๋อมันทำอย่างนี้นี่เองมันเป็นแบบนี้นะ step มันก็คือเราซื้อเราก็ได้เงินคืนถูกลงอ่ะค่าของถูกลง
ส่วนการแชร์แล้วได้ค่าคอมเนี่ย ตอนนั้นผมพูดตรงกูยังคิดไม่ออกเลยกูจะแชร์ที่ไหนวะเออคิดไม่ออกเออมองไม่ถูกบอกไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกัน
คือพูดตรงนั้นทุกคนคือแม่งเข้าไปเลยกูงงชิบหายเลยไม่รู้ว่าไอ้แล้วมันทำยังไงวะกูไปแชร์ตรงไหนวะเออแล้วก็งงๆครับงงๆไปงงมาก็อ่ะไหนๆเมื่อแอปมันเชิญชวนให้เราสมัคร Youpiker แล้ว ผมก็สมัครไปเลยง่ายไหมผมก็เลยซื้อรู้สึกจะเป็นไอ้เครื่องดูดฝุ่น robot อะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทในตอนนั้นผมก็ซื้อมาปุ๊บเออถึงแม้ผมมองว่าไม่เป็นไรวะไอแอป Youpik เนี่ยกูจะเล่นไม่เล่นไม่รู้แต่กูอย่างน้อยกูก็ได้เป็น Youpiker แล้วอย่างที่มันอยากให้กูเป็นอ่ะกูเป็นให้มึงแล้วนะอ่ะ ส่วนเรื่องแรกคุณผู้ชมก็ถามว่าเฮ้ยเสียดายเงินไหมน้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้ robot ทำความสะอาดมาผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้แพงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ของนี่ผมไม่ได้เสียตังค์ไปเปล่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าผมไม่ได้ของเอออันนี้ผมได้ของแล้วผมได้เป็น Youpiker ด้วยอ่ะอันนี้คุ้มอันนี้ไม่ไม่ว่ากันโอเคพอผมซื้อเสร็จปุ๊บทุกอย่างเสร็จปั๊บอ่ะผมก็เข้าเริ่มเข้าไปดูเริ่มศึกษาครับทีนี้เริ่มศึกษาว่าไอ้ไอ้ Youpik เนี่ย
ถ้าเราจะทำรายได้จากมันเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างโอ้โหเปิดเข้าไปเจอใน YouTube เยอะมากโอ้โหเยอะจริงๆหลากหลายช่องโอ้โหเอารายได้มาอวดเย็ดแม่เป็นแสนเป็นแสนโอ้แบบ เหี้ยตากูลุกวาวแบบกูแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเล่นกันเป็นแสนเลยวะรายได้มันได้กันเป็นแสนเลยวะ เราก็ไม่รอช้าเราก็ศึกษาเลยครับว่าไอ้เหี้ยแม่งทำยังไงวะทำไมวะไอ้เหี้ยแม่งนี่เรามองข้ามอะไรไปหรือเปล่าเรามองข้ามแอปพลิเคชันอันนี้ไปได้ยังไงคือตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าจะมีคนสามารถสร้างรายได้จากแอปแบบนี้นะ หลักแสนได้แต่พอดู YouTube โอ้โหเยอะหลายช่องหลายคนไม่เชื่อคุณลองไป search ดูคำว่า Youpik โอ้โหขึ้นมา เป็นสิบ เป็นสิบ ยี่สิบช่องเลยมั้งที่ทำเกี่ยวกับ Youpik เนี่ยนั่นแหละครับพอทุกอย่างมันเริ่มเคลียร์มันเริ่มคลิกผมก็เลยเริ่มตัดสินใจที่จะทำแล้วผมพูดตรงนะตอนแรกที่ผมตัดสินใจที่ทำ Youpik เนี่ยผมว่าจะทำแค่ยี่สิบคลิปเลยนะยี่สิบคลิปจริงๆผมติ๊กเลยเว้ยผมผมแบบเฮ้ยธุรกิจนี้ถึงแม้กูจะเปิดใจแล้วนะแต่ยังมันยังเหลืออีกนิดนึงที่แบบเฮ้ยมันเป็นวงวงเป็นลูกโซ่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังไม่เปิดใจแบบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจปะแล้วเราก็เคยโดนแบบพวกนี้หลอกมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็ ตั้งแผนไว้กูจะทำคลิป Youpik ยี่สิบคลิปเท่านั้นถ้ากูไม่สำเร็จกูจะเลิกเออผมเขียนงี้เลยแล้วเวลาผมลงคลิปผมก็จะกากบาทออกพอจนประมาณสักสิบคลิปคลิปผมเริ่มบูมเริ่มดังมีคนเข้ามาแบบเข้ามาหาผมเยอะขึ้นจนแบบไอ้เหี้ยเออกูจะสอนใครยังไงดีวะเออยังไงดีวะอย่างนี้เกิดขึ้นเลยนะครับช่วงนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้บังคับใครเลยนะเว้ยคือแต่ก่อนเนี่ยผมพูดตรงว่าผมก็เคยโดนบังคับว่าเออทำนู่นทำนี่ใช่ไหมอันนี้เราไม่ได้บังคับใครเข้ามานะครับเขาเข้ามาด้วยความเต็มใจที่เขาอยากทำเขาอยากมีรายได้เพิ่มเขาจึงเข้ามาและเขามองว่าเราอ่ะจะสามารถทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นได้ เขาก็จะตั้งใจทำครับอืม อันนี้คือเรื่องสำคัญเลยนะครับเราตัวผม ไม่เคยบังคับใครเข้ามาเลยนะครับทุกคนเข้ามาด้วยตัวของทุกคนเอง เหมือนทุกคนดูช่องอื่นก็ได้ใครชอบช่องไหนก็ไปร่วมสายงานกับช่องนั้นอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับแล้วคุณก็ เรียนรู้ให้เต็มที่ทำให้เต็มที่นะครับแล้วคุณก็จะมีวันที่คุณได้รายได้อย่างที่คุณต้องการโอเคป่ะเออตัวผมเองก็ไม่คิดว่าแม่งจะมาขนาดนี้นะแต่มันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้แต่มันก็มาเกินที่แบบ ความคิดของเรามองป่ะเป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ความคิดของเรามันอยู่แค่ตรงนี้แต่มันอยู่ประมาณนี้โอเคป่ะโอเคครับผมแล้วเรามาดูกันนะครับว่าลงทุนสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกำไร สามแสน ทำยังไงไปรับชมกันครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับที่เราเข้ามาในหน้าแอปของ Youpik นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ถ้าใครโหลดแอปมาแล้วเนาะก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะสามารถสร้างรายได้จากแอปนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องเป็น Youpiker ก่อนซึ่งถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยเป็นเนี่ยมันก็จะไม่มีรหัสคำเชิญแบบนี้เดี๋ยวผมไปให้ดู นี่เห็นไหมครับรหัสคำเชิญของผม หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้า ถ้าเกิดใครยังไม่มีรหัสนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะซึ่งตอนนี้เนี่ย Youpik มันมีแคมเปญตัวนี้อยู่ครับฉลองรางวัลแอปแห่งเอเชียนะครับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากลองลงทุนดูแล้วไม่อยากจ่ายแพงแบบผมในตอนนั้นเนาะเพราะตอนนั้นผมจ่ายไปตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้มันจ่ายแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณก็ได้เป็น Youpiker เหมือนกันครับซึ่งเรื่องสิทธิประโยชน์ที่คุณได้เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างกับคนจ่ายเก้าร้อยเลยนะเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่สินค้าเท่านั้นเองเนี่ยก็เริ่มจากเดสตอตัวนี้ก็ได้เนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณซื้อคุณก็ได้เป็น Youpiker ละแล้วก็วิธีสังเกตอะครับสินค้าชิ้นไหนที่เป็น Youpiker ได้ให้ดูตรงนี้ สัญลักษณ์ Youpik Choice ตัวนี้ตัวไหนที่มีสัญลักษณ์นี้เราสามารถเป็นได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับก็ เลือกได้เลยแต่ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกตรงๆกับคุณผู้ชมนะว่าคุณผู้ชมเรื่องราคาผมมองว่า ถามว่ามันถูกจริงไหมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมก็มองว่ามันถูกจริงนะถ้าเกิดคุณได้ใช้เนาะเดสตอพวกเนี้ยคุณได้ใช้คุณซื้อเลยครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ไม่แนะนำให้ซื้อราคาถูกผมแนะนำให้เลือกซื้อของที่คุณได้ใช้อย่างเช่นคุณเป็นคนที่ชอบกินหมูกระทะอะไรเงี้ยคุณเลือกอันนี้ก็ได้เนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณได้กินหมูกระทะด้วยแล้วคุณก็ได้เป็น Youpiker ด้วยผมจะบอกว่าอันเนี้ยตอนที่ไม่เป็น Youpiker แม่งแพงเลยรู้สึกจะรู้สึกว่าจะห้าร้อยห้าสิบหรือสักอย่างเนี่ยอันเนี้ยไม่ก็อันเนี้ยไอเสาไฟเนี่ย แอล อี ดี Solar Cell เนี่ย ตอนที่มันไม่ใช่สินค้า Youpik Choice ไม่แพงอ่ะห้าร้อยกว่าบาทนะครับก็สามารถมาเลือกได้ตรงนี้ก็ได้แนะนำว่าเอาของที่เราได้ใช้คุณผู้ชมแล้วมันจะตอบโจทย์กับคุณมากกว่าโอเคไหม หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเลือกซื้อสินค้าเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้รหัสคำเชิญเหมือนผมเมื่อกี้ของผมก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าถ้าเกิดใครมีเพื่อนเนี่ยก็ใส่ของเพื่อนได้เลยนะครับเพราะว่าการทำ Youpik เนี่ยผมแนะนำเลยนะและตัวแอปเขาก็บอกมาด้วยนะครับว่าเราต้องทำเป็นทีมครับเราอย่าทำคนเดียวเราทำคนเดียวแล้วมันยากครับคุณผู้ชมเราทำเป็นทีมแล้วมันจะแบบว่าโคตรโคตรง่ายอะครับคุณผู้ชมโอเคไหมก็ถ้าเกิดใครมีเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนแต่แต่ถ้าเกิดใครอยากสมัครกับผมก็ใส่รหัสได้เลยนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับผมโอเค ก็หลังจากที่เราซื้อเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้รหัสคำเชิญแบบเมื่อกี้ที่ผมโชว์ไปนะครับกลับมาดูก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยรหัสคำเชิญตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะต่างกันนิดนึงอ้าวไม่โฟกัสเลยทีเดียวมันก็จะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าถ้าสมมติคุณโอนโอนชำระครับคุณก็จะได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณชำระปลายทางคุณก็จะได้รหัสตัวเนี้ยในวันที่คุณรับสินค้าแล้วนั่นเองหลังจากนั้นนะครับถ้าเราได้รหัสคำเชิญมาแล้วเนี่ยถ้าแบบใครที่สมัครรหัสผมมันก็จะมีลิงก์ด้านล่างนะครับที่เป็น Line แอดทุกคนก็สามารถทักเข้ามาได้เลยซึ่งพอทักเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็จะเชิญเข้าไลน์กลุ่มตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นกลุ่มผมนะครับที่เราจะมาแชร์ความรู้กันโว้วโว้วแต่งรูปเขาสวยอะพี่พี่คนนี้เขาเก่งมากแต่งรูปสวยจัง เนี่ยโอ้โหแบบผมเป็นลูกค้าผมโดนตกแล้วเนี่ยเอ้ยแต่งรูปสวย ก็จะมีการแชร์ความรู้กันนะครับ แชร์โปรโมชั่นกันว่าวันนี้มีโปรอะไรบ้างนะครับ อะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้เราสมควรโฟกัสตรงไหน ตรงไหนมีแคมเปญให้เล่นบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเราเล่นตามแคมเปญเงินเราจะได้เยอะครับคุณผู้ชม หลังจากสมมุติเราขายปกติเราขายแบบเดือนละหมื่น ถ้าเราเล่นตามแคมเปญเราจะได้ประมาณหมื่นห้าเลยนะครับ โอเคปะเออ อันนี้ผมก็จะแนะนำว่าตอนนี้มีแคมเปญอะไรน่าเล่นนะ แล้วแคมเปญเนี้ยมันสื่อยังไง แล้วมันเล่นยังไง ใครได้บ้าง เออ ถ้าใครได้ก็ลุยเลยนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาอยู่ในทีมใหม่ผมเนี่ยก็จะมีการให้เรียนคอร์สฟรี สองคอร์สนี้ คอร์สแรกกลยุทธ์ Marketplace นะครับ คอร์สที่สอง ห้าวันสู่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ระดับเทพ แล้วก็จะมีภารกิจให้ทำด้วยนะครับ ว่าคนมาใหม่เนี่ยต้องทำอะไร มองออกปะ บางทีเราสมัครแอปเสร็จปุ๊บแล้วก็จะงงว่า เฮ้ย เราจะไปไหนต่อวะ อะไรเงี้ย ผมก็จะมีนะครับว่าภารกิจมือใหม่เนี่ยคุณต้องทำอะไรนะครับ คือตัวคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้เผยแพร่ใน YouTube นะครับ อันนี้ผมตั้งแบบไม่เป็นสาธารณะ คือต้องมาอยู่ในทีมเท่านั้นถึงจะดูได้ ไม่งั้นดูไม่ได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากได้แต่คุณอยู่ทีมอื่นหรืออะไรเงี้ย ผมขายนะครับ ผมขาย หมื่นสองพัน อะครับ เพราะว่าแม่ง แม่งคีย์อะ คือ คือถ้าเกิดคุณได้ดู คุณยังไงก็ขายได้ เอาแบบคุณไม่เคยขายนะ คุณยังไงก็ขายได้เว้ย จริงอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อน เดี๋ยวบางคนแบบเฮ้ยพี่มีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย มีจริงนะ ก็ดูโฆษณาไปก่อนนี่นะครับ คือคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกว่า เฮ้ย เราทำยังไงให้คุณขายดีใน Marketplace เห็นไหม ตรงนี้เป็นหน้า Marketplace ผมว่าจะอธิบายว่า เออ Marketplace เนี่ย ถ้าเราจะเด้งมาอยู่หน้าบนตรงนี้ทำยังไง แล้วถ้าเกิดคุณเจอปัญหา Marketplace แบบเมื่อกี้ หน้าแบบเมื่อกี้ คุณจะสามารถแก้ยังไงได้บ้าง แล้วพอคุณแก้ได้แล้ว คุณเข้า Marketplace ได้แล้วเนี่ย คุณจะขายของยังไงให้คนสนใจเยอะๆ อันเนี้ยผมบอกหมดเลย บอกไว้ทั้ง keyword ว่าคุณต้องลงชื่อยังไง คอนเทนต์คุณต้องทำยังไง แต่ผมก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไม่ใช่บอก เฮ้ย ผมบอกอย่างนี้แล้วก็ลงหมดอย่างนี้ มันก็ไม่ได้แบบว่า เฮ้ย มันจะเจ๋ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไป มันอาจจะดีสัก แปดสิบ แต่ผมพูดตรงว่าถ้าเกิดคุณใช้ความสร้างสรรค์ของคุณเพิ่มเติมไปกับคลิปนี้ด้วยนะครับ คุณ แบบ คุณดูคลิปเนี้ยคุณขายได้ใช่ปะแต่ถ้าเกิดคุณใส่ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมของคุณลงไป เขียนแคปชั่นของคุณลงไปเพิ่มเติมไปอีกอ่ะ ผมพูดตรงนะ คุณไม่ใช่เพียงแค่ขายได้ คุณขายดีเลยเว้ย คือผมพูดจริงๆ แล้วผมอ่ะมีคนในทีมที่แบบว่าเขา manage ความคิดสร้างสรรค์รวมถึงการแต่งรูปได้แบบ คือถามว่าสวยไหม ถ้าบางคนอาจจะมองไม่สวย แต่ทุกอย่างมันครบองค์ประกอบแล้วมันแบบ เฮ้ย น่าซื้ออ่ะ เฮ้ย มันคิดได้ยังไงอ่ะ แคปชั่นดี คอนเทนต์ดี อะไรเงี้ย คุณก็ขายได้แบบ อือหือ วันนึงอ่ะ วันนึงยอดเขาอ่ะ สามสี่หมื่นนะครับ คุณผู้ชม เออ นะครับ ก็สามารถเอาไปแบบว่า manage กับความคิดสร้างสรรค์คุณได้เลย เพราะผมพูดตรงว่าตรงนี้เนี่ย การขายของออนไลน์มันก็เหมือนเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณสามารถใช้จินตนาการของคุณที่เขียนแคปชั่นออกมาได้ดีอ่ะ คุณสามารถขายเท่าไหร่คุณก็ขายได้ เห็นปะ ที่เขาบอกว่า Content is King อะครับ ตรงนี้โคตรสำคัญ อันนี้ผมก็ มอบให้คุณไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ใส่แต่งเติมสีที่แบบว่าเออมันเป็นสไตล์ของตัวคุณน่ะลงไปนะครับคุณยังไงก็ขายได้แน่นอนส่วนอีกหนึ่งคลิปเนี่ยก็จะเป็นคลิปห้าวันสู่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ตัวนี้เนี่ยอ่ามันจะเป็นเกี่ยวกับการทำออนไลน์ครับว่าเฮ้ยเราต้อง manage เงินนะคือบางคนเนี่ยเขาทำออนไลน์เพื่อมีรายได้เพิ่มเอาไปกินเลี้ยงเที่ยวอะไรเงี้ยก็ก็ได้เหมือนกันแต่บางคนเนี่ยเขาทำรายได้ออนไลน์เพิ่มเติมเพราะว่าเขาอยากได้เงินไปลงทุนอ่ะตรงนี้เนี่ยผมก็จะบอกวิธี manage การเก็บเงินว่าเราสมควรเก็บยังไงทำบัญชียังไงไม่งั้นคุณขายไปนะครับคุณก็จะไม่เหลือเงินเก็บนะครับแล้วก็เราสมควรมีแนวคิดกับการขายออนไลน์ยังไงอันนี้สำคัญมากถ้าเกิดคุณมีแนวคิดที่ไม่ดีคุณจะขายไม่ดีเว้ยฉะนั้นแล้วคุณต้องมีแนวคิดที่ดีก่อนว่าคุณจะขายออนไลน์ยังไงและมีแนวคิดยังไงตัวนี้จะตอบโจทย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตประจำวันสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นั่นเองส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภารกิจสำหรับมือใหม่นะครับที่แบบเข้ามาแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะครับทำอะไรบ้างผมก็จะบอกไปแล้วว่าคุณต้องทำอะไรแล้วส่งอะไรให้ผมผมจะมีแบบว่าให้คุณส่งการบ้านเหมือนเวิร์กช็อปอะคือคุณลงสินค้าเสร็จปุ๊บใช่ป่ะคุณต้องส่งมาให้ผมดูก่อนว่าเฮ้ยสินค้าของคุณเนี่ยมันผ่านตาผมหรือยังถ้ามันผ่านตาผมแล้วเนี่ยคุณยังไงก็ขายได้ผมพูดตรงคือผมก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยน้องผ่านเลยเอาไปลงขายผมจะบอกเลยเฮ้ยพี่รูปไม่สวยเอ้ย keyword ยังไม่ใช่พี่ตอนนี้มันยังไม่กินใจอะไรเงี้ยเออผมจะบอกไม่ได้ทำใหม่ครับพี่อะไรเงี้ยเออผมจะบอกเลยแล้วผมจะแบบเออผมบอกจริงๆบางคนก็บอกว่าโอเคครับ คือคือเหมือนผมจะโหดนะแต่ผมมาหวังดีครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดคุณลงแบบว่าไม่มีคุณภาพไปคุณก็ขายไม่ได้ถูกปะผมก็เลยจะต้องให้เขาทำเวิร์กช็อปส่งการบ้านผมมาก่อนว่าเออถ้าเกิดคุณลงของชิ้นแรกคุณลงได้ดีแล้วอ่ะชิ้นต่อไปชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าไปจนถึงชิ้นที่ร้อยชิ้นที่พันเงี้ยคุณก็จะลงดีทุกชิ้นงงมองออกไหมก็คือก้าวแรกอ่ะอย่าพลาดนะครับผมโอเคอ่านอกจากนี้เนี่ยผมก็ยังคิดแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ทำมาสักพักแล้วแหละก็คือการที่เราจะช่วยคนมาใหม่เข้ามาได้แบบเต็มที่มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าผมดูแลคนเดียวนะครับก็อยู่ประมาณหกร้อยกว่าคนซึ่งบางทีเนี่ยผมอาจจะตอบช้าตอบไม่ทันซึ่งถ้าเกิดใครอยากเข้ามาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมีสอง mentor ไปเลยมันจะดีกว่าสอง mentor ก็คือ พี่เลี้ยงสองคนนะครับมีตัวผมด้วยแล้วก็มีคนในทีมอีกหนึ่งคนเข้าไปดูแลคุณอย่างใกล้ชิดด้วยคุณก็สามารถเลือกได้เลยครับมีทั้งพี่อ๋อยมีธีราพัฒน์โอ้โหเยอะมากมาในช่องเนี่ยเยอะจริงๆคุณสนใจคนไหนหรือคุณชอบไลฟ์สไตล์ของคุณแบบไหนตรงกับเขาแบบไหนอะไรเงี้ยคุณก็สามารถไปสมัครนะครับในรหัสเขาได้เลยนะครับและคุณก็ได้อยู่กลุ่มเดียวกันเออนะครับเหมือนกันเลยนะฮะอืมแล้วเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนาะว่าพี่ท่านนี้เขาถนัดสายไหนสายขยายพี่ท่านนี้ถนัดสายขายนะพี่ท่านนี้ให้ข้อมูลเรื่องนี้ได้ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วคุณชอบคนไหนชอบพี่ท่านไหนคุณก็สามารถสมัครเข้ารหัสเขามาได้เลยนะครับโอเคไหมอ่ะและในเรื่องสุดท้ายนะครับการที่มีรายได้ สามแสน อย่างว่องไวนะครับก็คือการทำคลิปลง YouTube หรือว่าช่องทางไหนก็ได้นะครับที่ คุณถนัด แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราถนัดช่องทางไหน เราก็ต้องลองลงมือทำก่อนเนาะ ก็ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้ TikTok ก็ได้ ช่องทางไหนก็ได้ครับ ซึ่งผมก็จะมีทฤษฎีง่ายๆเนาะ อันนี้ผมได้มาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าคิดแบบชาวยิวทำสำเร็จแบบคนญี่ปุ่น ซึ่งมันมีข้อหนึ่งนะครับของคุณเกตเลอร์เนี่ยได้บอกชาวญี่ปุ่นว่าถ้าเกิดคุณหา หนึ่งพัน คนมาเซ็นลายเซ็นให้กับคุณได้ ผมจะรับคุณเข้าเรียน อืม โอเคไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณหาช่องทางไหนก็ได้ที่เป็นช่องทางบนโลกออนไลน์ของคุณอะแล้วมีคนมาคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอคุณใต้โพสต์คุณครบ หนึ่งพัน คนได้ แสดงว่าคุณจะสามารถขายอะไรก็ได้บนนั้นครับ เพราะส่วนแรกก็คือคนมาคอมเมนต์ หนึ่งพัน คน ไม่ใช่คนเห็นแค่ หนึ่งพัน คนถูกไหม คนมาคอมเมนต์ หนึ่งพัน คนอาจจะมีคนเห็น ห้าพัน คนก็ได้ หรือ หนึ่งหมื่น คนก็ได้ มองออกหรือยังครับ ยิ่งคนเห็นมากขึ้น คุณจะยิ่งสามารถขายของได้มากขึ้น คุณมองออกหรือยังครับ คุณจำ keyword ผมไว้นะ ยิ่งคนมองเห็นมากขึ้น คุณจะยิ่งขายของได้มากขึ้น และช่องทางไหนที่คุณสามารถมีคนคอมเมนต์ครบ หนึ่งพัน คน คนคอมเมนต์ หนึ่งพัน คน ไม่ใช่ว่าคนเห็นแค่ หนึ่งพัน แต่คนอาจจะเห็น ห้าพัน คนก็ได้ มองออกไหมครับ ตรงจุดนี้แหละครับ คุณก็สามารถเริ่มออนไลน์ หรือเริ่มทำคลิปวิดีโอจากตรงนั้นได้เลย พอคุณทำคลิปจากตรงนั้นนะครับ แล้วคุณก็ให้เขาสมัครภายใต้รหัสของคุณ จากนั้นมันก็จะเริ่มเป็นลูปครับ เนี่ย ผมก็ทำง่ายๆครับ ผมก็ทำคลิปลง YouTube จากนั้นพอมีคนสนใจผมก็เชิญเข้ากลุ่ม เชิญเข้ากลุ่มปุ๊บเขาศึกษานะครับ ได้ความรู้แล้วเขาก็นำไปแชร์ต่อบนช่องทางบนโลกโซเชียลที่เขาถนัดนั่นเองนะครับ ผมก็แบบนี้เลย อันนี้มันก็จะเป็นเทคนิคของผมที่ผมทำเนาะ ผมก็ทำแค่นี้เลยครับคุณผู้ชม ทำคลิป YouTube ทำกลุ่มนะครับ แล้วก็สอนให้คุณขายได้ สอนให้คุณขายเป็น ผมทำแค่สามอย่างนี้ ผมก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนได้แล้วครับคุณผู้ชม โอเคไหมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะไม่มีแล้วครับ ก็อย่าลืมนะ โปรโมชั่น ตัวนี้ ห้ามพลาดเลยครับ คุณผู้ชม ยังไงก็ห้ามพลาด ถ้าเกิดคุณคิดว่ายังไงซะวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องทำ Youpik อยู่แล้ว หรือว่าสินค้าพวกเนี้ยเราใช้อยู่แล้ว แนะนำให้สมัคร ในราคานี้ คือมันถูกมาก ผมรอทั้งเดือน แม่งเพิ่งมาปลายเดือน หรือว่าทั้งเดือนแม่งโปร เก้าเก้าเก้า นี่มันเพิ่งมาปลายเดือนครับ มาแล้วคุณก็อย่าช้าครับ อย่าลืมไปตกกันแล้วกันเนาะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับ จะหมดในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดหลังจากวันนี้ก็จะกลับไปในราคาเดิมก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม